ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าโรงเรียน ชีวิตถูกสอนให้รู้จักหลายอย่าง รู้จักตัวเลข รู้จักภาษา รู้จักสูตร รู้จักคำตอบที่ถูกต้อง แต่มีสิ่งหนึ่งที่แทบไม่เคยมีใครสอนอย่างจริงจัง นั่นคือ การรู้จักตัวเอง ไม่มีวิชาไหนที่สอนให้เข้าใจว่า ใจตัวเองทำงานอย่างไร กลัวอะไร ต้องการอะไร มีขอบเขตแค่ไหน และควรหยุดตรงไหน ระบบการศึกษาเก่งมากในการบอกว่า อะไรควรเป็น แต่ไม่ค่อยเก่งในการถามว่า ใครกำลังเป็น หลายคนเรียนเก่ง สอบผ่าน ทำตามขั้นตอนถูกต้อง แต่พอออกมาใช้ชีวิตจริง กลับสับสน เหนื่อย และไม่แน่ใจว่ากำลังเดินไปทางไหน ไม่ใช่เพราะไม่ฉลาด แต่เพราะไม่เคยถูกฝึกให้ฟังเสียงของตัวเอง โรงเรียนสอนให้แข่ง สอนให้เปรียบเทียบ สอนให้วัดผล แต่ไม่ค่อยสอนให้สังเกตใจ เมื่อโตขึ้น หลายคนจึงใช้ชีวิตโดยอิงจากมาตรฐานภายนอก เงิน ตำแหน่ง คำชม การยอมรับ แล้วค่อยๆห่างจากความรู้สึกจริงๆของตัวเอง การรู้จักตัวเองไม่ใช่เรื่องลึกซึ้งแบบปรัชญา แต่มันคือทักษะพื้นฐานที่ส่งผลกับทุกการตัดสินใจในชีวิต เลือกเรียนอะไร เลือกทำงานแบบไหน เลือกคบใคร เลือกทนอะไร และเลือกปล่อยอะไร ถ้าไม่รู้จักตัวเอง ทุกการเลือกจะเต็มไปด้วยความลังเลและความกลัว หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิต พยายามเป็นคนที่เหมาะกับโลก แต่ไม่เคยถามว่า โลกแบบไหนเหมาะกับตัวเอง การไม่รู้จักตัวเองทำให้รับทุกอย่างไว้หมด งานที่ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่บั่นทอน บทบาทที่ฝืน แล้วค่อยเรียกมันว่า ความรับผิดชอบ ทั้งที่จริงๆ มันคือการไม่กล้าปฏิเสธ เพราะไม่รู้ว่าขอบเขตของตัวเองอยู่ตรงไหน การรู้จักตัวเองไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับความรู้สึก ซื่อสัตย์กับข้อจำกัด ซื่อสัตย์กับความต้องการ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกให้คุณค่าในห้องเรียน เพราะมันไม่มีคะแนน ไม่มีเกรด และไม่มีคำตอบเดียว ชีวิตจริงไม่เหมือนข้อสอบที่เลือกกขอคงอ แต่ชีวิตคือคำถามปลายเปิดที่ต้องตอบด้วยการใช้ชีวิตจริง และคำตอบจะเปลี่ยนไปตามการเติบโตของตัวตน คนที่ไม่รู้จักตัวเอง มักใช้ชีวิตตามเสียงดังรอบตัว เสียงของคนส่วนใหญ่ เสียงของความคาดหวัง เสียงของความกลัวว่าจะไม่เหมือนคนอื่น ในขณะที่คนที่รู้จักตัวเอง อาจไม่ได้เดินเร็วที่สุด แต่จะเดินมั่นคงกว่า เพราะรู้ว่ากำลังเดินไปเพื่ออะไร การรู้จักตัวเองช่วยให้ไม่ต้องวิ่งตามทุกโอกาส ไม่ต้องพิสูจน์กับทุกคน และไม่ต้องอธิบายชีวิตให้ใครเข้าใจตลอดเวลา มันช่วยให้เลือกอย่างไม่รู้สึกผิด และปฏิเสธอย่างไม่ต้องอธิบายมาก หลายคนกลัวการรู้จักตัวเอง เพราะกลัวจะเจอความจริงบางอย่างที่ไม่อยากยอมรับ กลัวจะรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ แต่การไม่รู้ไม่ได้ทำให้ความจริงหายไป มันแค่ทำให้ชีวิตใช้พลังมากขึ้นโดยไม่จำเป็น การรู้จักตัวเองไม่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทันที แต่มันทำให้ชีวิตชัดขึ้น และความชัดคือจุดเริ่มต้นของความสงบ เมื่อรู้จักตัวเอง จะเริ่มแยกออกว่า อะไรคือความเหนื่อยที่ควรอดทน และอะไรคือความเหนื่อยที่ควรถอย จะเริ่มเห็นว่า บางปัญหาไม่จำเป็นต้องแก้ แค่ไม่เข้าไปแบก การรู้จักตัวเองยังช่วยให้ไม่หลงกับภาพสำเร็จของคนอื่น เพราะรู้ว่าความสำเร็จของแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกัน บางคนสำเร็จเมื่อได้เติบโต บางคนสำเร็จเมื่อได้สงบ บางคนสำเร็จเมื่อได้เป็นตัวเอง แต่ถ้าไม่รู้จักตัวเอง จะเผลอใช้มาตรฐานของคนอื่นมาวัดชีวิตของตัวเองเสมอ และนั่นคือที่มาของความเหนื่อยที่ไม่รู้จะวางตรงไหน โรงเรียนอาจไม่เคยสอนการรู้จักตัวเอง แต่ชีวิตจะสอนด้วยความรู้สึก สอนผ่านความอึดอัด ความเบื่อ ความหมดไฟ และความว่างเปล่า คำถามคือ จะฟังมันหรือไม่ การรู้จักตัวเองไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นกระบวนการที่ต้องคอยทบทวน ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะตัวตนไม่หยุดนิ่ง และชีวิตก็ไม่หยุดเปลี่ยน คนที่มีทักษะนี้อาจไม่โดดเด่นที่สุด แต่จะล้มยากที่สุด เพราะเมื่อหลงทาง จะรู้ว่าควรกลับมาที่ไหน ท้ายที่สุด ความรู้มากมายอาจช่วยให้มีอาชีพ แต่การรู้จักตัวเองจะช่วยให้มีชีวิต ชีวิตที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องหลบหนีจากความรู้สึกของตัวเอง และนั่นคือทักษะที่สำคัญที่สุด ที่ไม่เคยอยู่ในหลักสูตร แต่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตมากกว่าวิชาใดๆ